สวัสดีครับเพื่อนรักนัก,การเกษตรครับวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3มเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคลโทซานสูตรออริโกแซค卡าัยใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่หนึ่งครับบ้านชะอมตําบลตลิงชันอ,อําเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เจ้าของสวนเขา ลูกทุเรียนพันหมอนทองครับไว้175ต้นแล้วเขาก็ทําสารแพคโคนะครับในทุเรียนจํานวนร้อยต้นซึ่งทุเรียนอายุ5ปีก็มี4ปีก็มีนะครับเขาคัดเลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆที่จะทําสาวให้กับต้นทุเรียนเขาบอกว่าที่ทําอย่างเนี้ยนะครับเขาบอกว่าเขามีความกังวลใจกับดินฟ้าอากาศแล้วก็ทําสารแต่ที่เขากังวงลใจก็คือว่าเมื่อทําสารแล้วเนี่ยกลัวดอกมันจะไม่ออกมากเขาบอกใช้3เกลือสูตรใหม่มาใช้เพื่อให้ดอกออกเต็มต้น ผลผลิตจะได้มาสักทีพร้อมกับความแข็งแกร่งของทุเรียนสาววันนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนทุเรียนและภรรยาเจ้าของสวนครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครรับคับสวัสดีค่ะรายงานตัวกับพี่น้องด้วยครับชื่อเลียงเสียงไหลครับครับผมชื่อนายเวีศิลป์บึกดำครับอยู่มือหนึ่งตำบลตลิงจันอำเภอต่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับครับผมค่ะซึ่งคุณนิรันดรแก้วมีชัยค่ะเป็นแฟนคุณทวีศิลป์แล้วก็อยู่ ที่บ้านเดียวกันนี่นะคะครับ <laughs> ก็ประกาศให้พี่น้องนักการเกษตร <c oughs> ทั่วประเทศนะครับพี่ทวีสินนั้นมีแฟนแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศให้รู้กันว่าเราใช้3เกลือแพนสูตรใหม่ <c oughs> ใช่ครับให้กับ ต้นสวนทุเรียนของเราครับผมขออนุญาตถามพี่ทวีสินก่อนกัแล้วกันนะครับครับพี่ทวีสินครับในสวนทุเรียนของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ต้นกันครับทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบห้าต้นแต่เลือกทําจะพาะต้นใหญ่ๆประมาณทํามันร้อยต้นครับร้อยต้นนะครับทุเรียนอายุของเราที่ทําต้นใหญ่เนี่ยอายุกี่ปีครับห้าปีครับห้าปีนะครับครับร้อยต้นก็ถือว่าเป็นทุเรียนสาวครับทุเรียนสาวหมด ที่เขาเรียกกันว่าสอนเป็นสอนเป็นเนี่ยนะครับ,ค,รบความกังวลใจอะไรถึงมาทําสารแพคโคในฤดูครับถ้าไม่จีดสารแพคโคกลัวเวลาดอกบานยอดจมจ่าไหลย,ยอดจะออกแลวบังคับยอดมาอยู่ถ้ายอดไหลจะทําให้ตัวเรียนไม่ติดลูกครับพี่ดาาครับตอนที่เราตัดสินใจในการทําสารแพคโคในฤดูเนี่ยเหตุอะไรถึงไม่ไปทําในช่วงทวายครับเพราะว่าเรียนเรามันเป็นเรียนสาวค่ะแล้วก็มันยังไม่เคยผ่านประสบการณ์มา แล้วก็เสี่ยงกับดินฟ้าอากาศที่มันไม่อำนวยถ้าฝนก็ฝนเยอะถ้าเดี๋ยวอากาศปิดอะไรมันก็ทํายากสาเหตุที่เรามาทําช่วงที่ในฤดูคืออากาศมันดีซุ้มชื้นแล้วก็ฝนไม่เยอะค่ะ oh. เป็นการคลายกังวลเกิดการที่วันข้างหน้ามาผลผลิตเราจะไม่มีอันนี้ถือว่าทุเรียนโดยทั่วไปส่วนทุเรียนเขาก็มีความกังวลเรื่องนี้กันทั้งนั้นว่าทุเรียนสาวด้วยแล้วก็ผล,ผลผลิตมันมีครั้งนี้ถูกไหมครับเพจะทําทให้เราลืมตาอ้าปากได้<ช>ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อเราทําแล้วเนี่ยครับสิ่งที่3าเกลือสูตรใหม่เนี่ยมาช่วยเนี่ยเราช่วยอย่างไรบ้างครับทำให้เขาออกดอกหนึ่งคือว่าช่วยให้ต้นแข็งแรงก่อนนะคะแล้วก็อุด,ดมสมบูรณ์ใบเขียวหนามันทำให้ออกดอกเยอะแล้วก็ผลติดเยอะ เราบำรุงตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราใช้สูตรใหม่นี้มาตั้งแต่เดือนไหนครับสูตรใหม่มาแต่เดือนธันวาค่ะตอนนั้นมาบำรุงอะไรครับบำรุงใบต้นค่ะสีดได้หมดเลยค่ะครับสีดทุกฤดูกาลไม่เคยทิ้งค่ะนี่ก็หมายความว่าเราบำรุงแต่ธันวานะครับมกรากรุมงพานี่เดือนมีนาปลายเดือนแล้วใช้มากับสี่เดือนครับใช่ค่ะสูตรใหม่ใส้มากับเกือบสี่เดือนแต่ว่าสูตรเก่าเราใส้มาเป็นสี่ปีแล้วนะคะสี่ปีแล้วใช่ไหมครับดังนั้นสูตรใหม่ที่เราใช้มาสี่เดือนเนี่ย เรามาดูแลด้านทาใบถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็บํารุงต้นใช่ค่ะดูแลมาถึงขั้นที่เรียกว่าตอนนี้ออกดอกใช่ค่ะออกดอกนี่เริ่มตอนออกดอกนี่เขาตอนไหนของเดือนครับอเราทําถวายในเดือนธันวาคมเฮ้ยเราทำในฤดูใช่ไหมใช่ค่ะนี่เราทาในฤดูทําในฤดูแต่ว่าช่วงที่ออกดอกน่ะประมาณเดือน เดือนเดือนมกราการเริ่มอ๋อที่ออกดอกมาแต่มกรานะ,ะตอนนั้นเป็นตะปูตปาปลาเนี่ยนะฮะตั้งแต่มกราตอนนี้เขาเรียกเป็นอะไรครับดอกในช่วงนี้ดอกเขือพวงค่ะนี่เป็นมะเขือพวงแล้วนะฮะเมื่อเป็นเขือพวงอย่างนี้สิ่งที่เราเห็นว่าแตกต่างกับทุเรียนสาวทั่วไปเนี่ยที่เขาใช้ปกติทั่วไปแล้วก็ทําแบบเราเนี่ยอะไรที่เราเห็นว่าแปลก แตกต่างมากครับคือว่านนในจํานวนในสวนนะคะมันมีร้อยต้นที่เราลงสารแต่ว่าของเราอ่ะมันออกเกือบทุกต้นคือว่ามันออกทุกต้นนั่นแหละค่ะแต่ว่าไอ้ที่มันเต็มที่อ่ะเยอะไป90ต้นแล้วแต่ที่ไม่เต็มที่มันออกมา 4- ี่ห้ากิ่งมีค่ะในร้อยต้นนี่ออกทุกต้นค่ะแต่ว่าที่จะลดลาวาสงลงไปนิดนึงก็ส<ช>ี่สหาต้นถูกไหมครับ<ช>ไม่ทุกกิ่งนะครับแต่ก็ถือว่าทําให้เรามีความภูมิใจใช่กับผลิตภัณฑ์ใช่ค่ะตัวนี้คําว่า3ามเกลือเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่ามีทางหญิงเกษตรด้วยถูกไหมครับใช่ค่ะเราใช้หญิงเกษตรร่วมด้ไหมครับใช่ร่วมด้วยค่ะทําใบทําอะไรเราใส่หมดช่วงนี้ก็เพิ่งใส่มาประมาณได้สีหวันแล้วค่ะหญิงเกษตรใส่ทางรากอค่ะรากก็ดีต้นกิ่งใบดีหมดเลยใช่ค่ะจนถึงขนาดนี้ดอก เป็นมะเขือพวงแล้วใช่ค่ะเอาละครับขนาดนี้การติดของเราเนี่ยถ้าดูในสภาพขนาดนี้อธิบายผมหน่อยจะครับว่ามันมากน้อยขนาดไหนครับในแต่ละต้นมันจํานวนมากเปอร์เซนต์มากกว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบกับแปลงที่เราลงสารวันเดียวกันแล้วก็ผลผลิตที่ออกจํานวนในสวนเราออกมากดอกนะออกล้นกิ่งอ่ะจนต้องว่าต้องได้แบ่งออกทิ้งมั่งเรียกว่าล้นกิ่งเลยใช่ครับเต็มถามพี่ทวีศินมั่งนั่งเงียบสนานนะครับเนี่กเกรงว่าจาก อัตคิวรับประทานนะครับพี่ทวีสิน์ครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าล้นกิ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันแตกต่างอย่างนั้นจริงเหรอครับครับจริงครับคือมันออกแต่มันออกต้นหนึ่งประมาณสองสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งมันไม่ออกเต็มอย่างนี้ครับอ๋อที่เขาใช้ทั่วท่วไปสารอาหารทั่วๆไปนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ได้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับแต่สิ่งของเราเราบอกได้ว่ามันล้นกิ่งับตามที่ภรรยาพี่ทวีศิน์ได้บอกมาใช่ครับถ้าเรามองอย่างนี้ว่าดอกอย่างนี้ คำว่าดอกแตกต่างเนี่ยหมายความว่ามันยาวก้านยาวความหนาแน,น่นหรือว่าอะไรเป็นยังไงครับอธิบายเลยครับความหนาแน,น่นก็เยอะดอกขั้วยาวดีครับยาวดีครับยาวดอกขั้วยาวนี่หมายความว่าในวันข้างหน้าเขาจะลองรับผลครับครับด้ดีครับดีกว่าขั้วสั้นอ๋อถ้าเรามองอย่างนี้ เราคิดว่าต่อต้นเราจะไว้สักกี่ผลกันครับประมาณ3ามจิตถึง40ผลครับ3-40ผลครับถ้าเราไว้น้อยทุเรียนสาวมันจะโบลูกใหญ่มากเลยทําให้เป็นที่ไม่ต้องการของตลาดลูกใหญ่เราต้องไว้เยอะไว้ก่อน เอาละครับเมื่อไวเยอะอย่างนี้<ม>พี่ดาด้าครับใ,ในฐานะที่อยู่เคียงข้างพี่ทวีสินแล้วก็มองว่าสิ่งที่เราจะได้รับวันข้างหน้านี่นะครับมันเป็นเรื่องของอไรายได้ซึ่งทั้งหมดนั้นอนะ่ะก็อยู่ที่มือของเราถูกไหมครับที่เราจะเก็บไว้พี่ดาด้าในฐานะภรรยาของพี่ทวีสินมั่นใจอย่างไรครับถึงกล้าไวถึง40ผลต้นมันสมบูรณ์ใบมันหนาแล้วก็ต้นมันใหญ่แล้วต้องไว้ให้เยอะกนะ่อนค่ะ แล้วมันจะได้ไม่มีโอกาสที่เรียกว่าจะเป็นโบ้เป็นแค่อะไรใช่ค่ะพู้แตกแบบนั้นนะคะ่ะเอาผู้มันจะแตกด้วยใช่ค่ะผ้าส40ผลต่อต้นเรามีจํานวน100ต้นเนี่ยคาดว่าผลิตผลที่จะได้รับเนี่ยลูกนึงเนี่ยจะได้สักกี่กิโลครับเราจะไว้สักสามโลสโล อ,อันนี้เรากําหนดได้ได้ค่ะเราแต่งเราสามารถแต่งได้ทุเรียนค่ะแต่งได้เลยใช่ค่ะมันช่วยเรื่องไหนบ้างครับใน3มเกลือที่ไปช่วยเรื่องของการที่ว่าลูกได้น้ําหนักได้ขนาดเนี่ยเขาช่วยตรงไหนบ้างมันช่วยได้หลายอย่างนะคะคือว่า3มเกลือมันเป็นอาหารที่ดีมากนะคะ1มันช่วยให้ต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบสวยต้นให้ช่วยให้ไม่มีโรคด้วยนะคะลด <บ S 2> นะท็อปค่ะคส่วนน้อยอ่ะในแปลงของเราไม่มีเลยนะคะโรคท็อปนะ่ะ พอต้นมันแข็งแรงแล้วก็ทําให้ออกดอกออกผลได้น้ําหนักดีรูปทรงทุเรียนรูปทรงสวยค่ะดังนั้นปีนี้ฝันทงได้ไหมครับว่าผลผลิตจะได้สกิ่ตันครับอย่างน้อยก็ต้องได้10ตันค่ะนี่มั่นใจเลยมั่นใจครับถ้า10ตันนี้เราคิดเป็นมูลค่าเข้าว่าพิทวีสินครับเราจะมอบก้อนนี้ให้กับภะรยองเรากี่บาทครับเอาหมดเลยค่ะเอาหมดเลยนะครับเอาล้ครับให้รู้กันว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่ดาด้าเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียวในฐานะพิทวีสินครับ ใช้มาตั้งแต่สวนที่เราเคยไปทําคลิปร่วมกันมาครับจนปัจจุบันมามีสวนนะครับทุเรียน5ปีอย่างนี้นะครับที่ทําความภูมิใจให้กับพิทวีสินพิทวีสินอยากจะบอกความภูมิใจนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรครับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์3เกลือสูตรใหม่แล้วความภูมิใจที่ได้รับคืออะไรครับครับ,ค,รบความภูมิใจคือว่าใช้แล้วดีจริงๆผมอยากให้ สมาชิกหรือว่าเพื่อนๆทุกทท่านให้ลองเปิดใจใช้ดูครับใช้ดีจริงๆครับของผมใช้มา4ปีแล้วดีจริงๆครับนั่นคือสิ่งที่พี่เทวศินย้ำครับส่วนที่พี่ดาดาอยากจะบอกนะครับในฐานะที่ผู้ที่ดูแลและรักษาผลประโยชน์ของสวนพี่ดาดาอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนนะครับว่าต้นทุนมันเป็นอย่างไรนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากสามเกลือเวอร์แพนครับ อยากให้ซักชวนนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านเปิดใจเปิดโอกาสให้เวิร์กเพนนะคะเพราะว่ามันลดต้นทุนลดค่าปุ๋ยค่ายาเราเยอะใช้ตัวเดียวคือจุกเรื่องรู้เรื่องด้วยค่ะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของเรานะ่ะเวลาเราเดินเข้ามาในสวนถ้าแปลงของเราสวยกว่าเพื่อนนะอันนี้ไม่ได้พูดในข้างๆเกียรตินะเราจะยิ้มได้ตลอดค่ะทํางานตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรเราจะยิ้มเรามีกําลังใจคือว่าของเรามันสวยใส่แล้วเห็นผล จริงดีจริงค่ะถึงจะได้บอกต่อส่งต่อให้พี่น้นองทุกท่านเปิดใจเปิดโอกาสให้ w o r k ์กเพด้วยนะคะครับพี่ทวีสินครับผมถามพี่ทวีสินตรงๆครับว่าเราจะมีโโลแกนว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจอยากจะบอกไหมครับว่าเมื่อก่อนเราต้องใช้อะไรมากมายเลยในการบำรุงต้นทุนเรียนเนี่ยพี่น้องกเกษตรกรเมื่อทีก็งงๆกับการใช้ผลิตภัณฑ์มากมายในการดูแล บอกเขาสักครั้งนะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรครับครับใช้ง่ายครับเอื้อละลายน้ํำก็ให้ไม่ต้องใช้ผสมหลายหลายตัวครับใช้แบบว่าชุดเดียวนี้ครบนะครับแล้วถ้าเราผสมสารที่เป็นพวกกาจัดแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆเนี่ยมันผสมกันได้ดีไหมครับผสมข้าวกันได้ดีทุกตัวครับเสถวนมากครับุกได้ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่เรียกว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ ไช้แล้วสบายใจครับเพราะมันใช้ง่ายและก็ลดต้นทุนทน,<ล>นะครับครับผมนี่คือสิ่งที่เกษตรกรมีความสุขมีความภาคภูมิใจแต่สิ่งที่ลดทอนความรู้สึกข,ของเกษตรกรก็คือมีผู้ทําเรียนแบบครับทำเหมือนทําคล้ายแต่ไม่ใช่ของแท้สิ่งเหล่านี้ครับก็ถือว่าท่านอย่าได้ทําเลยนะครับเพราะเกษตรกรต้องการความยั่งยืนเมื่อเขามีความยั่งยืนครับก็หมายถึงมูลค่าผลผลิตที่ได้รับ ทรงคุณภาพทรงคุณค่าอย่างแท้จริงนี่คือความยั่งยืนของเกษตรกรไทยมิตรเกษตรยั่งยืนจะไปติดตามทุกส่วนครับที่ใช้3กลโคแพนสูตรใหม่ใช้กับส่วนทุกท่านใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจครับมันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนที่สําคัญครับนะครับ เพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนอย่างตลอดไปวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความยั่งยืนของเกษตรกรไทยทั่วประเทศครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ